พามาดูสะพานสะพานมีสองที่นะ อีกที่หนึ่งก็ต้องข้ามเกาะไปเดินอ้อมเกาะไปจะมีอีกฝั่งหนึ่ง เขาห้ามคนขึ้นมาเกินสิบห้าคนใช่ไหมสะพานไป เนี่ย เนี่ยห้ามรถจักรยานเข้าเขาบอก จักรยานเข้า วิววิวสวยวิวสวย แต่ที่ชอบนะ เนี่ยจะมีการเช่าเนี่ยเรือตัวนี้เห็นไหม เนี่ย เขาจะนั่งเรือตัวนี้ มาอ้อมตัวนี้อ้อมมานี่อ้อมสองเกาะเมื่อกี้เห็นไหมอ้อมมานี่ แค่นี้แหละ ก็น่าจะประมาณนี้แหละอ้อมมาแค่นี้ นึกว่าจะ นั่งมาจากตรงนั้นไม่ใช่ละ <laughs> เนี่ยคือตรงนี้ตรงนี้นี่นี่เรือเห็นไหมเนี่ยจอดเรียงคิวไปนี่ อืม อืม มันคงเคงคงเคงอยู่นะ เนี่ย ต้องเดินแต่ถ้าเดินแบบไม่ระวังหน่อยมันก็โคงเคงโคงเคง เขาห้าม นั่น ประมาณนี้แหละเห็นไหมเนี่ย มันโคงเคงโคงเคงอย่างนี้เนี่ย เขาก็เลยให้ได้มาแค่ไม่เกินสิบห้าคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวหลบหลบนะ ประมาณนี้ <laughs> เนี่ย มันจะมีอีกสะพานหนึ่งต้องเดินไปนี้อ้อมไปนี้มันจะมีอีกสะพานหนึ่งตรงข้างในนู้น
มันเป็นโครงมันไกลอยู่
นะไอ้มันไกล ต้องเดินอ้อมขึ้นเกาะแล้วไปอีกสะพานอีกสะพานที่สอง ประมาณนั้น ดีนะมีน้ำเนี่ยแต่ก่อนน้ำลงน้ำลงเนี่ยเห็นนั้นหมดเลย
อืม
มีน้ำเนี่ยโอเคอยู่ เดี๋ยวก่อน โอเคไหม นี่เรือก็จะอ้อมมานี่เรือก็จะอ้อมอะไรจะอ้อมมานี่ อืม ระวังมันหักได้ง่ายๆถ้าเพราะนี่มีตัวตรงกึ่งกลางนี้นะ ลักษณะเนี่ยเห็นไหม หักได้ง่ายนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม จริงๆก็น่าจะทำ เป็น กากบาทนี่ด้วย จะรับหนักได้ ใช่ไหม
อืม
กากบาทรับหนักได้รับหนักไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่แต่มันจะไม่ไอ้นี่ไงไม่ยืดหยุ่น
อืม อืม มันแค่โทษโทษ อันนี้น่าจะถึง น่าจะถึงช่วงกลางแล้วกันช่วงกลางกลางสะพานละ นะ ถ้าถ่ายถ่ายฝั่งนู้นนะครับเนี่ยเรามาถ่ายวิวสะพาน แป๊บนึง นี่ก็สวยนะ นี่เขาด้านนี้สวยด้านหน้า ด้านอุทยานเจ้าที่อุทยานเลยเนี่ยสวยอยู่เนี่ย
อืม
แสงลงได้พอดี ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฮะ ไม่รู้จะบรรยายอะไร <laughs> สะพานแขวนสะพานแขวน เขาว่าจุดไฮไลท์ที่ดาราญี่ปุ่นมาถ่ายรูป แต่เราไม่ได้เห่อตามเขานะเรามาเฉพาะของเราต่างหาก <laughs> เพราะว่าเวลาเวลา เจ้าที่อะไรให้ บริการเรือท่องเที่ยวแนะนำมาเนี่ยมาถ่ายรูปที่สะพานแขวนที่ ดาราญี่ปุ่นเขามา